เฮ้ยทุกคน ฮัลโหล Oh my god นี่อะไรกันครับทุกคน ว้าว นี่นี่เดี๋ยวมาดู เฮ้ elephant ช้างแมมมอธ elephant นี่ ช้างแมมมอธ อุ้ย ไม่ค่อยไป นี่ช้างเหมือนกัน Elephant เฮ้ย ช้าง ช้างติดโควิดเปล่าวะ โอ้ แมมมอธ ไม่เดิน Buffalo buffalo ไม่เดิน โอ้ ไปแล้ว Elephant เฮ้ วนกลับมาแล้ว อันนี้ buffalo buffalo ชนตูดไปเลย ตุ๊บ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 อ้าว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  เอ้ย ไป แมมมอธ ไป cow แม่วัว cow Zebra Zebra ม้าลาย ไดโนเสารัส ไทรเซราทอปส์ ไทรเซราทอปส์นี่แม่วัวกับ โอ้โหไปนู่นแล้ว ไอ้ช้างตัวนี้มันยังไงเนี่ย A dog วู้วู้เฮ้ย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  เอา cow เฮ้ไดโนเสารัส คอยาว โอเคทุกคน ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า นี่พี่วัวของเรามาถึงนี่เลยทุกคน ดูเพื่อนอยู่นู่นสิ เย้ โอเค bye bye Goodbye.